สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลินนะคะยุพารัตน์ จะอยู่แผนกบัญชีค่ะ
นัดค่ะ อยู่บัญชีเหมือนกันค่ะ
ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว
สำหรับลินนะคะทำงานอยู่บริษัทนิปปอนมาทั้งหมด6ปีแล้วค่ะปีหน้าจะเข้าปีที่7แล้ว
ทำงานมา <laughs> กี่ปีนะ1 ปีครึ่งค่ะ
ในส่วนของตัวพี่ก็คือประสบการณ์ส่วนใหญ่ของพี่จะเป็นประชาสัมพันธ์ทีนี้พอพี่ได้เจองานที่นี่อ่ะมันก็เหมือนกับว่า เป็นความรู้ความสามารถใหม่ของพี่ก็คือด้านบัญชี ซึ่งไม่เคยได้ทำเลย พอพี่ทำพี่ก็อยากจะหาความรู้ให้ตัวเองด้วยเพิ่มเติมในด้านนี้ พี่ก็เลย อยู่และศึกษามานานแล้วมันก็เกิดความชอบ
ก็รู้สึกว่างานที่เนี่ยมันโอเค แล้วก็เหมือนแบบมันชิลสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องกดดันเพราะเหมือนงานอ่ะมันไม่ได้แบบจบที่เรา เพราะว่าเราอ่ะมีแบบการจ้างสำนักงานบัญชีทำบัญชีให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบ ไม่ยากเนาะแล้วก็ที่นี่มันใกล้บ้านด้วย แล้วก็แบบเดินทางแบบสะดวกไม่ได้แบบต้องแบบตื่นเช้า รถติดอย่างเงี้ยค่ะอืม ที่จริงก็ไม่ต้องเก่งมากก็ได้ค่ะแค่เราต้องแบบใช้ความรอบคอบมากกว่า
ใช้ความละเอียด ซะส่วนใหญ่ความจำ เก็บเลขก็คือเป็นส่วนประกอบก็ว่าได้ไม่จำเป็นต้องเก่งมากๆอ่า
ใช่ส่วนมากก็ กดเครื่องคิดเลขอยู่ดี
<laughs>
เราคิดว่าถ้าไม่มีเครื่องคิดเลข จะเป็นยังไง
ตายตาย
お前はもう死んでいる。
อาจจะใช้เวลาในการทำงานเยอะขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกอย่างเครื่องคิดเลข อ่า
ใช่เครื่องคิดเลขก็เหมือนเป็น
หัวใจหลักเนาะ
ของคู่กับบัญชี
ของ ประมาณนั้นไม่มีไม่ได้ บริษัทเรา ก็คืออาจจะอย่างที่พี่เห็นเนาะที่ว่าอยู่มานาน ก็คือการเปลี่ยนเซลล์บ่อย
เหมือนเราต้องแบบเริ่มงานกับคนใหม่ๆบ่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่เริ่มงานกับคน อ่า
ต้องศึกษากันใหม่
แผนกอื่น ศึกษากันใหม่
นี่ก็รู้สึกว่าเหมือนโปรแกรมบัญชีเราอะที่เราใช้อยู่อะมันไม่ค่อยฉลาด เหมือนเราก็
ทั้งที่มันเป็นระบบสำเร็จรูปเนาะมันก็น่าจะแบบ
อ่าใช่ทั้งที่มันเป็นระบบมันก็น่าจะเหมือนแบบคำนวณให้เราเหมือน Excel อะค่ะ
อืม
ว่าพอแบบอันเนี้ยลบกันแล้วมันก็เป็นยอดเท่าเนี้ยมันควรจะเด้งมาเลยแต่เนี้ยมันเป็นเหมือนแบบเราแบบ
อืม อ่า
ต้องแบบก๊อปมาจาก Excel ที่เราลงข้อมูลมาอีกทีหนึ่งแล้ว
อืม เหมือนลำบากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
เออ มันถ้าเกิดเหมือนแบบ เด้งให้เองอ่ะเหมือนแบบคำนวณมาให้อ่ะมันก็จะเหมือนง่ายแล้วก็แบบลดความผิดพลาดได้อะไรเงี้ยมากกว่าอืม
มันก็น่าจะ อัตโนมัติอืม
อืมวันหยุดไหม
อ่ะไง
เอามาเอามาเอามา
ไม่ก็เหมือนแบบประมาณว่า
ก็อยากจะฝาก
<laughs>
<laughs>
เอสว่าเราอ่ะเป็นแบบงานบริการใช่ไหมแล้วแบบเราต้องทำงานวันเสาร์แบบต้องเลือกกันแบบสองเสาร์อย่างเงี้ยแล้วบางทีอ่ะมันมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่มันแบบจะเป็นหยุดยาวอาจจะแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเสาร์อาทิตย์จันทร์อย่างเงี้ย
อ่า อยากจะให้มา
แล้วเราต้องแบบมาคุยกันอะว่าแบบเออพี่อันเนี้ยหนูขอหยุดนะมีธุระอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบรู้สึกว่าลำบากใจเพราะเหมือนมันก็ควรจะแบบได้หยุดแบบเท่าเท่ากันเท่าเทียมกันอะไรอย่างงี้อืม
อืม พร้อมกัน ก็อยากจะให้พิจารณาในส่วนนี้บ้างอะไรอย่างนี้อืม
อันนี้ก็ตัดเอาเนาะ ส่วนมากก็จะมีแค่ช่วงแบบสิ้นเดือน
อ่าอ่า ใช่ที่ต้องปิดบัญชีเนาะอย่างที่ทราบกันบัญชีจะเป็นคนที่ทำงานทีหลังทุกฝ่าย ทุกฝ่าย ก็คือเหมือนกับต้องปิดจบงานเอามาปิดเอามาเคลียร์ประมาณนี้
ขายของค่ะ
ทำไมอ่ะทำไม
ก็จะได้แบบว่า <laughs> เป็นเจ้านายตัวเองอะไรเงี้ยค่ะอืม อยากขายก็ขาย <laughs> วันไหนอยากพักเราก็พัก
ก็ อยากเป็นเซลล์ดูเหมือนกันนะอยากเป็นเซลล์ดูเหมือนกันนะ <laughs> ปกติก็ได้ชนกับลูกค้าอยู่แล้วแต่ว่าบัญชีก็คืออย่างที่ทราบกันก็จะอยู่เบื้องหลังเนาะ ของเราก็ถ้าเป็นเซลล์ก็จะเป็นด่านหน้าหน่อยได้ชนกับลูกค้าก็อยากลองดูว่าประสบการณ์นี้ โดยตรงเป็นยังไง
สู้ๆค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นในส่วนของเป็นที่ทำมานานกว่าน้องเนาะก็บอกให้น้องว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันไม่มีอะไรยากหรอก
อืม
พี่ก็เจอมาแล้วก็สู้ๆเหมือนกัน ค่ะถึงเราจะเป็นแผนกบัญชีเนาะ เป็นคนอยู่เบื้องหลังก็ว่าได้ซึ่งไม่ได้พบปะกับลูกค้าโดยตรงแต่เราก็ยินดีจะให้บริการเต็มที่นะคะ
ถ้าหากมีปัญหาอะไรก็
อ่า
แจ้งผ่านบัญชีได้
เหมือนกัน
อืมใช่ค่ะ
อ่าเพราะเราก็บริษัทเดียวกัน
แล้วก็พร้อม ใช่พร้อมยินดีที่จะบริการลูกค้าเหมือนกัน